สวัสดีค่ะมื้อนี้พากันมา ซื้อของอยู่บุญถาวรเนาะค่ะ เดี๋ยวสิรีวิวให้เบิ่งที่บุญถาวรพากันมาซื้อเป็นห้องกระจกฉากกระจกใส่ห้องน้ำอะค่ะ แล้วก็มากินกาแฟกินเค้กที่ Beyond Cafe เนาะค่ะ แล้วก็สั่งเรียบร้อยแล้วค่ะ สั่งโกโก้ปั่นแล้วก็ น้ำนมชมพู เดี๋ยวจะให้เบิ่งเนาะค่ะ
Coffee.
วันนี้วันอาทิตย์ อันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> ตอนนี้ เท่าไหร่กี่โมงแล้ว ว่า nearly 11 o'clock
Nearly.
อือฮึเนี่ย ค่ะตรง
So I didn't know this was here, this Beyond Cafe.
อือฮึนี่ค่ะมาดูตรงบุญถาวรนะคะ ของเยอะมากค่ะ เดี๋ยวสิพาถ่ายวิดีโอให้เบิงว่าเป็นยังไงเนาะที่บุญถาวร I can show friend a little bit in บุญถาวร what they do
Look at the outside bit there, we can sit outside and have your coffee. It's quite nice, eh?
เราจะถ่ายให้เบิงเนาะค่ะ ที่บุญถาวรมันมีหลายอย่างค่ะ อยู่นี่ มันเป็นอุปกรณ์ในครัวเรือนนี่แหละค่ะ ทุกอย่าง อันตรงนี้ก็จะเป็นพวกซิงค์ นะคะ อันนี้ก็จะเป็น Beyond Cafe อะไร อีกฝั่งนู้นค่ะ อีกฝั่งหนึ่งที่ผมเป็นสร้างพวก เกี่ยวกับ ห้องน้ำอะค่ะ กระจกกั้นห้องน้ำ ดูมันวิวบรรยากาศให้เบิ่ง นี่นั่งไปนั่งข้างนอกก็ได้เนาะค่ะ บรรยากาศรอบนอกก็จะเป็นสวน เขาเจ้าเฮ็ดดีดีบุญถาวร พอดีให้สร้างเขาไปเบิ่งงานให้แล้วค่ะ เพราะว่าเพื่อที่จะติดตั้งเนาะค่ะ ว่ามันตั้งได้บ่ห้องน้ำอ่ะ มันซึมเดี๋ยวจะให้เบิ่งท้ายห้องน้ำให้เบิ่งมันซึมลงไปข้างล่างอะค่ะ มันมีปัญหา ก็เลยต้องติดตัวที่ว่าเดี๋ยวจะพาเดินขึ้นไปเบิ่งอีกเทื่อนึง นี่ค่ะ เค้กอร่อยมาก เค้กที่นี่อร่อยค่ะ ที่ Beyond Cafe เค้กก็มีหลายอย่างมีหลายสาขานะคะ มีสองสามสาขาอยู่ Beyond Cafe
ได้ไหม ลด20 บาท อ๋อลดไป20 บาทเหรอ
You got coffee already, yeah?
Yeah, coffee. Nice cappuccino.
อันนี้ยังไม่ได้เลยเหรอลูก อ๋อ should to be served อันนี้ first.
Oh, this looks a bit strange.
อืม
That looks like what I just did this morning when I went to the toilet.
นี่ค่ะมาแล้ว อันนี้เป็น What the name this one เลย
It's,
Mango.
no, is it passion fruit? Passion fruit love or something like that?
อันนี้ นะ
I'm not too sure.
Tropical
Oh, tropical, yeah.
Tropical Pavola Pavola อะไร
Yeah, there you go.
นะคะจะเป็นเสาวรสนะคะราดน้ำเสาวรสราดกัน
Mm.
อือฮึ อือฮึ
Mmm. Oh my God. Yummy, eh?
ของเพนได้ช็อกโกแลตค่ะช็อกโกแลตปั่น hot ice chocolate อันนี้ได้นมชมพู
Mmm.
ชิมก่อนอันนี้เป็นไง
Mmm. Mmm.
What that inside there?
Lovely. I forgot what they call this now. Lovely.
นี่ค่ะเป็นเสาวรสเนาะเสาวรสราด แล้วก็มีมะม่วงด้วยอะค่ะมะม่วงกีวี
Mmm. Mmm. Mmm.
Have kiwi เลย กีวี and mango
Yeah, lovely, eh?
อร่อยค่ะเนี่ย อันนี้นี่ผลไม้ด้วยลูกเนี่ย
Cream in the middle.
เนี่ย อันนี้ใส่เงี้ย เนี่ย
Mmm.
ใส่กิน
Mm.
มี mango ด้วยแล้วก็มีกีวีด้วยเนี่ย
Mmm. Mm, put toast on it. Mmm. Yummy, eh?
อือฮึ
You all right? <laughs> Yummy. Mmm.
It's like cupcake, yeah?
Mmm, yeah. Mmm.
อร่อยไหมอันนี้
I little plate afterwards.
อือฮึ
Wow.
เมนูนี้ไม่ได้กินนานแล้วค่ะเนี่ย We don't eat that one for long time, yeah?
No, and I miss it, I tell you.
We not go the coffee place for long time.
Oh, that's really nice.
อือฮึ
Mm. Not this one, my boy. We've been to the one in the park. Yummy, eh? Mmm.
เดี๋ยวพักแค่นี้ก่อนเนาะค่ะเดี๋ยวสิพาไปเบิงว่า บรรยากาศรอบๆนะคะที่ไปสั่งอุปกรณ์ใส่ห้องน้ำอะค่ะเป็นจั่งใดเดี๋ยวจะพาไปเบิง สดชื่นค่ะเนี่ย อร่อยไหมอันนี้ <laughs> คนเริ่มหลายแล้วค่ะ
Mm.
It more people coming now เลย
A lot of people now, eh? Yeah.
คนเริ่มเยอะแล้วค่ะ เกือบจะ11โมงแล้วคนเริ่มเยอะแล้ว คนก็สิมาเดินดูของนะคะ แล้วก็จะมาดื่มกาแฟกัน
Mm-hmm.
มีเค้กก็จะไม่กินเค้ก I recommend in here a lot good stuff in here I recommend.
It's good, isn't it?
เดี๋ยวจะโชว์ข้างในเบื้องนะคะเพื่อผู้ใดแฟนบ่ทันได้เคยมาค่ะ เดี๋ยวแนะนำเลยค่ะในเส้นทางออกไปสนามบินนะเส้นรอบนอกเมืองไปสนามบินเนาะค่ะ อันนี้เส้นทางรอบนอกวิทยาลัยพละนะคะ ที่จะไปสนามบินมาเส้นนี้แหละค่ะ หน้ามาอุปกรณ์เครื่องใช้ในครัวนี่มีแต่ของดีๆอะค่ะ
Mm?
แนะนำอยู่ตรงนี้แล้วก็พนักงานกับบริการดูแลดีช่างเขาเจ้าก็สิตรวจหน้างานเบิ่งสถานที่ข้างนอกบ้านตรงบ้านเฮาให้นำนะคะว่ามันมีอีหยังมันติดตั้งได้บ่อีหยังเนี่ยเพิ่นไปเบิ่งเมื่อวานเพิ่นก็เลยว่า ของเพนน่ะติดตั้งได้อีหยังสินะคะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเพราะว่าลืมถ่ายเบิ่งนำมื้อวานว่าช่างมาคุย กันจั่งใดเดี๋ยวเดินขึ้นไปเบิ่งข้างบนกันเนาะค่ะที่นี่ไปดูเฟอร์นิเจอร์กัน
Nearly done.
นี่นะคะจะเปิดเสียงดังในเด้อค่ะ เพราะว่าไอ้เพลงมันเนาะค่ะ อาจจะบ่มีเพลงนะเฟอร์นิเจอร์ค่ะ
Here I are. Feels all right though. Can you come sit in there?
No, I don't like too soft. I like another one.
No, no, it's not soft. Just try. Just try where I was sitting. No, no, here.
No, I don't like darling.
Yeah.
Hmm?
Well, this is
Come here.
It low or no?
Hey, try it. It's quite nice actually. Try it.
Here, Baba.
Oh, that's too.
Yeah, like that's alright. I
Yeah, that's
don't like too soft.
you can see my legs are up.
Yeah, I try, Mama.
Okay, Annie. 78,000 บาท
That's a lot.
Right, let's go to the next one.
<laughs>
Gee whiz.
โอเคค่ะ พาเดินไปดูของเนาะค่ะที่นี่ที่สร้างไว้
Oh, there are there. Oh.
รถผ่าน ระวังรถนะลูก มันจะมีสองฝั่งค่ะ เมื่อกี้นี่ฝั่งเฟอร์นิเจอร์พวกเก้าอี้พวกเตียงนอนเนาะค่ะ ต่อไปก็เป็นพวกกระเบื้องพวกอีกพวกนึงจะมีสองฝั่ง เปิด8โมง8โมงถึง1ทุ่ม เดี๋ยวพาไปเบิงข้างบนกันค่ะ พนักงานก็เยอะเยอะ
Go up.
ไปขึ้นไปข้างบนลูกตรงไหนที่เราไปดูไว้อะไปไปเดินไปแล้วตรงเราที่เคยเดินไป
Thank you.
เป็นไรค่ะ ติดต่อเรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่กลัวใช่ไหม โอเคค่ะ ไปดูค่ะ ไปดูห้องน้ำกัน
Wow, look at these baths. Oh. It's nice baths here, eh?
Yeah.
Okay, so guys, we just got a shower that we just ordered. I'll tell you, I like that.
อือฮึ
Old fashioned.
Cold and hot water.
That's nice, that. You think?
But other one don't have cold and hot.
ลูก มิ้นเหรอ
Other one don't have cold and hot, but this one do.
Oh, okay.
นี่ค่ะที่สั่งไว้ได้วันดีออเดอร์ ยะนี่ค่ะที่สั่งไว้
So we ordered this one here, and we're going to have a trough.
มันจะเป็นแบบนี้ข้างล่างเนาะค่ะพอดีมันซึมซึมไปลงไปข้างล่าง
Yeah.
We have the problem with sink, yeah.
Yeah.
The water leaking, yeah.
Going through the tiles, so we need a trough one.
Yeah. นี่ค่ะมันจะราคาลดราคาจาก20,000 The price from 20,000 to 9,900 บาท discount half price
Okay.
No, but look, I see like a hole here.
แล้ว ก็
Oh, yeah.
That water can come through.
ก็จะมี
Yeah, but that's just a show one.
แล้วก็จะมีฐานด้วยค่ะฐานแบบนี้ค่ะ มันจะบ่ได้ซึมลงเนาะค่ะเนาะจะมีฐานแบบนี้ด้วย We got what they call like this one, what they call?
Yeah, trough. Well, if you come around here, you can see the one. I call it as a trough. I don't know if it's a.
Yeah.
It's just like a.
But the one we ordered not don't have in the show. แต่อัน ตัวที่ผู้เพ่นสั่งค่ะ
Oh, okay.
มันบ่มีในตัวโชว์มันราคาประมาณ9,000 9,000กว่าบาทค่ะ The one we got order is 9,000 baht something. We can take out, have two floor. Yeah, problem we can take out and clean, yeah.
Oh, okay. So you can clean. Oh, that's all right. Yeah.
You can adjust as well,
Yeah.
like high or low like that.
All right.
Yeah.
Okay. That sounds good.
I don't know ลูก Yeah, open and look, turn on off there.
Yeah, that sprays out at you, I think.
มันเปิดปิดไงลูกมันเป็นแบบเปิดปิดน้ำมันสเปรย์ออกมา
Yeah. Ah. Strange one, eh?
Cost, we got cost about 1,900 or 10 19,000 บาท ราคา ทั้งหมดนะคะ
19,000 baht for a shower.
19,000 ปกติมันก็จะ20,000กว่าบาทสำหรับค่าช่างติดตั้งประมาณ1,500เอา for the guy come setting is 1,500
Oh, okay.
ใช้เวลาประมาณ 25 วัน Take about order about 25 day for they come to setting our house.
Okay, yeah.
ใช้เวลา 25 วันค่ะ ต้องไปเคลียร์สถานที่ but we have to clear in the toilet Have to get someone to do in there first.
Okay.
I think I will show you what we have problem in the toilet, so you know,
With
give you idea as well.
downstairs toilet was coming through the roof.
เดี๋ยวสิโชว์ให้เบิ่งค่ะมันมีปัญหาอีหยังเกิดที่ผู้ใดอยากแก้คือกันนะคะ
Yeah.
หรือผู้ใดซื้อบ้านต้องเห็นแบบนี้ก่อน I think it give you idea if you build buy the house, better you do like that first, yeah.
Mm-hmm. Yeah.
When you buy the house, just have this one so you don't have much problem.
Yeah. See, what we've got the problem at home is the water seeping through the tiles.
Yeah.
And I said on the roof, but if you go downstairs and look at the ceiling in the toilet downstairs, you'll see the water come through.
Yeah, but we can show you what is there, the problem in home.
Yeah.
Okay, we go home now.
Okay then.
นี่ค่ะ ตรงมันมีปัญหานี่ค่ะ มันจะซึมลงมานี่ค่ะ There one we have the problem.
Oh yeah, you can see the water stains.
Yeah, that one we have to fix very soon because we can't use the water upstairs.
So if I turn the light out here, it's going to show the stains out even bit more actually.
นี่แหละค่ะเห็นบ่มันมีปัญหานี่ค่ะ
See? Yeah.
มันซึมลงมาเลยแบบที่นี่ต้องแก้รีบแก้เลย So I show you upstairs and where what problem.
Yeah. Okay.
เดี๋ยวไปโชว์ข้างบนค่ะ ตรงที่มันเกิดปัญหาเนาะ
Okay guys, so what you're looking at there, the actual water's pouring through the lights there,
อือฮึ
which is pretty dangerous. I don't know how these stains got over here though.
อืม
It must have run along the ceiling there, yeah.
Yo, water leaking a lot, a lot.
Okay, let's go.
ค่ะเดี๋ยวขึ้นไปเบิ้งข้างบนค่ะ
Okay.
โอเคค่ะ นี่ค่ะคำว่าเบิ้งนี่ค่ะ จะเห็นตรงนี้แล้วค่ะ We have to take out this one.
So this wall has to be taken out, yeah?
นี่ค่ะต้องเอานี่เพราะว่ามัน90คูณ90 is 90 90 แต่วันนี้สิ
Right, so 90 goes past here. Okay.
90 90นะคะ ความยาวความกว้างมันก็สิถึงนี่พอดีเขาก็ต้องเอาอันนี้ออกเนาะค่ะ เอาตัวนี้ออกแล้วก็ใส่ฐานใส่นี่เขาจะว่าที่มันติดให้ We have to get someone fix and use like that. We have to keep the one to use to fix in out there and where they take it.
Got to take tiles out here. What I wonder, is the 90 going to come over here? This one has to be taken out as well.
Yeah. Put in there. But we have to do it. We have to do good job.
Okay.
Have to, yeah.
Yeah, to look nice นี่ค่ะต้องให้ช่างเพิ่นมาแก้ตรงนี้ให้ก่อนแล้วก็มันจะเอามาลงได้นะคะนี่แหละปัญหาค่ะ มันจะซึมลงไปถ้าเขาใส่ติดโตเป็นที่ห้องอาบอะค่ะน้ำมันก็จะบ่ได้ไหลลงไปข้างล่างเนาะโอเค That one we have to fix very soon because we can't use if the friend come. They can't use this one. นี่แหละค่ะต้องรีบซ่อมเพราะว่าเพื่อนก็จะมาพี่สาวก็จะมาก็จะได้มีแบบว่าสิได้ใส่น้ำแหละค่ะหลักๆ มันก็จะบ่ได้ซึมลงไปข้างล่าง เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป เดี๋ยวถ้าช่างมาติดเราสิอัปเดตให้เบิ่ง So when they come fitting this one, we show you later.
Okay.
I see you next video. อันนี้มา bye bye หน่อยลูก
Bye bye.
Bye bye.
โอเค Bye bye เจอกันคลิปต่อไป ค่ะ
I like the little pots up here, by the way.
<laughs> โอเค You like pot? โอเค.
Yeah.